อีตัว กำลังมาหามึงตัวหนึ่งโฟ
What the <laughs> ช่วยอีกแรงหนึ่ง
ปอแตก
เฮ้ยจะโอเค
น็อกหนึ่ง
เข้าซ้ายออกเข้าซ้าย
มันติดบังกะลอระวัง
เอามากระรอเนาะมานะฮะอยู่กับกูตายหมด มันฮีชิว
เข้าวงนะวง
เนาะ
เข้าวงกู ปล่อยแม่ง เฮ้ย รู้ไปไหน
เหลือในบ้านเหลือในบ้านเหลือในบ้าน โอเค
ข้างหลังไม่เป็นไร ดันกูเลย
ตายแค่นั้นแหละ
วิ่ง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  โอ้โห
อยู่นี่อยู่นี่
โอ้ยเหี้ยพีเค ไปไหนไป
เฮ้ยเอามานอกบ้านนอกบ้าน อุ้ยไอ้เหี้ยดีโพชั่น ไง
ข้างไหนข้างในเหรอ
โอ้ยข้างในตัวหนึ่งข้างในตัวหนึ่งวันมอวันมออีไส้อีไส้ เออดินดึงกู อุ้ยไอ้เหี้ย น็อกสอง โอเคได้หมดปะ
อยู่ที่เดิมที่เดิม
โอเค
Nice.
อยู่หน้าต่างอยู่หน้าต่างอยู่หน้าต่างกูมันเจ็บหนักมันเจ็บหนัก
Recharging shields.
ตาย
เดี๋ยวนึง มาท้าตีวอลให้
ไม่รู้อ่ะมาเท้าไหนไม่รู้
เนี่ยตีวอล น่าจะมาท้าตี
แคลก สวยดิน
Reloading.
หน้ากูดิน หน้ากูดินหน้ากูเยอะมาก โอ้ยดินดินไอ้เหี้ยมันสับเกาะ เอ้า <laughs> ไม่กดอีเลยกู
ไอ้มึง
บนหัวบนหัวบนหัว
อยู่กูอยู่กู
ดินดินจะตายแล้ว วู้ฮู้ ไอ้สัสกูดูให้กูดูให้กูดูให้ ก่อแตกก่อแตกเข้าเลือดเข้าเลือด
โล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 จิบิน
น้อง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 
เยี่ยติ วิ่งไปทางกติกูก็ได้ไปได้เอ้ยกูโดนหลังยิง
ไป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 ไอ้เหี้ยมิตี้ลง พอจัดการ
น้อง จะน้องจะน้อง
นับกู
สวย
ต้องใช้ฟินิกซ์ว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมีตี้เสริม
ตากู ยาดิโฟอู้
มันยิงไม่โดนกูเลยวะ มันมีดิโวชั่นนะ
เฮ้ย
ถึงตัวไหมโอเคกูขวางให้ว่า
ตี
หวยอะไรอันตีเคียเลยมึง
น่าจะชนเต็มๆเลย
เอาละ เอาละมันทำละดิม
กูดู
ยังไงวะ
ดิมไม่ไปกูมี instant replay
ยังถามเรื่องกันอยู่เลย
รอนะรอดิ่งก่อนนะ กด
เฮ้ย
โอ้มันอยู่นี่หว่า
อุ้ยเฮียมันเอาอะไรยิงกูวะ หน้าออกมาเลยสัตว์
โอ้โหโอ้โห ไอช่องเลย โอ้นัดนี้ ตอนเน้น
เฮียอะไรเนี่ย เฮียอะไรเนี่ย โอ้ ไอ้เหี้ยแม่งอยู่ดีก็วางเกาะแล้วก็ยิงเล่นกัน
มันตกหนึ่งนะเนี่ย
อุ้ย
มาห้อง ไปชุบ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  มาได้ไหม
เออ สวย โอ้ย โอ้โอ้ยเฮียดิแม่งกูยิงไม่โดนมาน่าเกลียดจังวะ
ด้วยนะ
อยู่กู
หายไกลด้วยกูตัดขึ้นทางนี้ รอทูรอทู fucking รอทู last one maybe last one มาซัดเข้ามานะ
โอ้ย
นี่ไงสัตว์โดดอย่างเงี้ยเนี่ยตายห่าเลย มัวแต่ มีวอลอยู่
อะไรกู คอแตกตัวครับคอแตก
70 70มีคนตรงกูนะ
น็อกน็อก เฮ้ย octane มันชาร์จที่อะไรเนี่ย
นานแล้ว
ไปเล่นเดียว อุ้ย ใครอีกอะโอ้โหไอ้ลำขาตัวเดิมเลย โอ้ระวังนะ แก๊ส
ไอ้เชี่ยเอ้ย เก็บเสื้อหน่อยเออ นั่นแหละ
น้อง
สวยตัวท้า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 ย ฟิวฟิวตัวท้ายฟิวตัวท้าย
กิจต้องช่วยกู ไอ้สไปเดอร์แมนเหรอวะ
อุ้ยโอ้โห ตูด
จะแตกจะแตกจะแตก
กระสุนไม่มีกูเลยไล่ฆ่าแม่งเลย
มาแล้วมาแล้ว มา เออมาอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ ปาระเบิดไฟนะปาระเบิดโฟมาแล้วโฟมาแล้ว ช่วยเพื่อนแล้ว
กูไม่มีกระสุนปืนเอาจริงนะ
โอเค ที่หายแล้วโฟ ครับกำแพงไปแล้ว โดนแก๊สโฟด้วยโอเค
อ๋อตายมา
พูดอะไรกูรอได้
เอ้ายังไม่ตายเหรอ เอ้า
Coming, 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 coming.
เฮ้ย
กูโดนนายปาดตายห่าเลย โอเค ระวัง octane ข้างหลังมึง
ไม่มีหรอกอย่าโม้
กูบอกเลยครับ
เป็นโรคควยอะไร จากแถบสเตย์ไปฟัด
เฮ้ยเหี้ย
จากสเตย์ไปฟัด
เฮ้ยเฮ้ยสะบัดเมาส์ตายไอ้เหี้ย ดึงก่อนดึงก่อน มันลงตีมาหามึงเลย
แถบสเตย์ไปฟัด
เฮ้ย
แพ้
ไปหนึ่งพอ
จะตายแล้วเนี่ย
มิกเตอร์มัน รอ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 
น็อก
โลโลกับตาย สวย
ตัวหนึ่งอยู่ไหน
เอาไปโบ เที่ยวมัน
โอ้
Incoming care package. Pro tip, don't try intercepting something.
น็อกทู โอเค จีจีโบ ตาย ข้างๆมึงดิน ตาย ตาย almost crack
ดัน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 
กูดันมาแล้ว แตกตัวหนึ่ง crack ตัวหนึ่ง น้อง
มีตัวหนึ่งโล แป๊บนะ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  ไม่ตาย
เฮ้ย กูรีบ เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยอยู่กูหน้ากู หน้ากู ป่วยเอ้ย
สามเพื่อนสามเพื่อน
ป่วยอะไร
ตัว
เฮ้ยหน้าบ้าน หน้าบ้านก่อน
โอ้ยเฮียมันตึง
หน้าบ้านหน้าบ้านฮีชิวฮีชิว อ้าวเชี่ยไรไฟมาจากไหนเนี่ย เฮ้ยดินหลังกู
หนึ่งตัวพอ มาเข้ากูมาเข้ากู
วันช็อตดิน สวย
สวยครับผม รอ
น็อกหนึ่ง
สวย
ตายหมด
กี่ตัว กี่ตัวแจ้งหน่อย
ตัวเดียว
เรียกมันเดี๋ยวหน่อย รอพอให้มัน
ดาวหนึ่งใช่ไหม
ดันหนึ่ง
ข้างบน
ดันเลยดันเลย กูช่วยเพื่อน
ข้างบนข้างบนก่อแตก
เจ๊ อยู่ไหน เห็นแล้วเห็นแล้ว
มีหนึ่งตัว
ตัวท้ายตัวท้าย
ข้างบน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  ตัวท้ายข้างบน กูจะแตก
หนิวะ
กูแตกวงกูน็อกวงกูน็อกวงเอาให้ตายนะให้ตายนะไอสัตว์ ไม่ตายนี่เชี่ยมากเลยนะ ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง สับเกาะมันสับไม่ได้มันสับไม่ได้ เออโอเค นายซื้อ